In the world, the wider world, Islam is here for us. In the world, the wider world, Islam is here for us. In the world, the wider world, Islam is here for us.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเมตตาและความจำเริญจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแก่ทุกท่าน อัลฮัมดุลิลละห์ ห้องสมุดพูดได้ก็ได้กลับมาพบกับท่านทั้งหลายอีกครั้งหนึ่ง สำหรับประเด็นที่ผมจะได้ทำความเข้าใจกับท่านทั้งหลายก็คือ เรื่องเราจะต้องไม่ ใส่ใจกับสิ่งที่เลวร้ายถึงแม้ว่าจะมีมากหรือมีดีแค่ไหนก็ตาม สิ่งที่เลวร้ายที่จะเรียกว่าดีนั้น มีบางคนเขาจะกล่าวอ้างถึงแม้ว่าเป็นสิ่งที่จะผิดบัญญัติศาสนาแต่มันก็มีดีที่เขาควรจะได้ ก็มีผู้อ้างอย่างนี้เหมือนกันนะครับ แต่ด้วยความเป็นจริงในเรื่องราวของ ความ ยึดมั่นในศาสนานั้น เราจะต้องมีความมั่นคง สิ่งที่เลวร้ายนั้นน่ะ มันจะมีมากน้อยแค่ไหนก็ตามนะครับ หรือเรามองไปแล้วมันจะทำให้เรานี่เกิดความ พึงพอใจหรือทำให้เรานี่เกิดความสุขสบายในโลกดุนยานี้ก็ตามนะครับมันก็ไม่เท่ากับเรื่องดี เรื่องดีนะครับ ที่เราได้ปฏิบัติกันนะครับ ถ้าเราจะเปรียบเทียบกันใน ขณะที่เราทำนี่นะครับเราก็จะเห็นได้อย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการพนัน ในเรื่องของการที่จะไปเสพสิ่งเสพติด ก็เป็นสิ่งที่ไม่ดี ถึงแม้ว่า เราจะเป็นผู้ที่จำหน่ายจ่ายแจกสิ่งเสพติด แล้วก็มีผลรับในเรื่องของรายได้นะมากมาย เรามองว่าเหมือนจะดี แต่ในขณะเดียวกันเรามาเปรียบเทียบ กับการที่เรา ลดละหรือว่าไม่เกี่ยวข้องกับสิ่งเสพติดนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะมีรายได้น้อย ถึงแม้ว่าความเป็นอยู่ของเรานี่ไม่สะดวกสบายนักแต่ในภาพรวมที่ข้อเป็นข้อเท็จจริงแล้วนั่นนะ มันจะดีกว่าสิ่งที่เลวร้ายที่เราคิดว่ามันทำให้เราเกิดความพึงพอใจ ตรงนี้ที่จะต้องนำมาพูดก็เนื่องจากว่าเพื่อต้องการที่ให้ผู้ศรัทธาทุกคนนั้น มีความเข้าใจ แล้วก็อย่าได้ไปใส่ใจกับเรื่องที่ไม่ดี ถึงแม้ว่าจะทำให้เราเกิดความ พึงพอใจหรือทำให้เราเห็นว่าเอ๊ะน่าจะได้ หรือทำให้เราได้เกิดความเข้าใจว่าเรื่องอย่างนี้เราได้ไปแล้วเราจะทำให้เราได้เกิดความสะดวกสบายก็ตามนะครับ ฉันก็อยากจะขอฝากอายะอัลกุรอาน ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวนะครับว่า กุลลายัสตาวิลคอบีซุวัตฏอยยิบุวะลาอะญะบะกะกัสรอตุลคอบีซิฟัตตะกุลลอฮะยาอูลิลอัลบาบิละอัลละกุมตุฟลิฮูน จงกล่าวเถิดมุฮัมมัด ว่าสิ่งเลวกับสิ่งดีนั้นน่ะย่อมไม่เท่าเทียมกัน และแม้ว่าความมากมายของสิ่งชั่วนั้นน่ะ ได้ทำให้ท่านพึงพอใจก็ตาม จงยำเกรงอัลลอฮ์เถิดผู้มีสติ ปัญญาทั้งหลายเพื่อว่าพวกเจ้าจะได้รับความสำเร็จ เราได้หลายอย่างจากอายะอัลกุรอานอายะนี้นะครับ อัลลอฮ์บอกให้เราได้ทราบว่าของดีกับของเลวนั้นมันไม่เท่าเทียมกัน คือหมายถึงว่า มันจะเปรียบเทียบกันไม่ได้ ตรงนี้ให้อยู่ในใจ อันมั่นคงของผู้ศรัทธา เมื่อเขาไปพบกับสิ่งที่เลว เขาไม่สามารถที่จะทำได้เนื่องจากว่า เขาเปรียบเทียบแล้วมันไม่เท่ากันเลยก็เรื่องดี เอาเราเราลองเปรียบเทียบกันดูสักอย่าง ตามที่อัลลอฮ์ได้บอก เอาคนหนึ่งดื่มสุรา เอาเป็นสิ่งที่เลวในทัศนะของอิสลามหรือว่าในแนวทางของ ศาสนาหรือบัญญัติอื่นๆอีกก็มี ว่าเป็นสิ่งที่เลว แต่นี่สิ่งที่เลวตรงนี้นะครับ ลองเรามาเปรียบเทียบกับสิ่งที่ดี มันจะเท่ากับไหมคนหนึ่งดื่มสุราคนหนึ่งดื่ม นมที่มีวิตามินนะครับไม่ว่าจะเป็นนมแพะนมวัวหรือว่า นมเทียมอะไรก็แล้วแต่ ทำให้ร่างกายเจริญเติบโต ทำให้ร่างกายนี่แข็งแรง แล้วลองไปเปรียบเทียบกับการดื่มสุราทำให้สติปัญญา วุ่นวายนะครับ แล้วก็ทำงานอะไรทำงานทำการอะไรไม่ได้ เราเปรียบเทียบแค่สองอย่างเราดื่มนมกับดื่มเหล้า แค่นี้เท่านั้นแหละว่ามันจะเท่ากันไหม ก็ตรงกับที่อัลกุรอานบอกว่าของดีกับของเลวนั้นมันไม่เท่ากัน ตรงนี้เรื่องจริงแล้ว มนุษย์ผู้มีสติปัญญานะก็น่าที่จะคิดได้เมื่อไปเปรียบเทียบกันนี่คือข้อที่หนึ่งเราได้ทำให้เราได้รู้ว่าของดีของเลวนั้นมันไม่เท่ากัน และอัลลอฮ์ได้บอกละเอียดถี่ถ้วนต่อไปอีกว่าและแม้ว่าความมากมายของสิ่งที่ชั่วนั้นน่ะได้ทำให้ท่านพึงพอใจก็ตาม ก็หมายความว่าสิ่งที่เป็นสิ่งเลวนั้นทำให้เรานี่เกิดความ อพออกพอใจหรือสนใจหรือว่าทำให้เรานี่พึงพอใจ นะครับเพราะเราได้มากเช่นคนหนึ่งมีเงิน นะครับ เอาไปออกดอกเบี้ย มีรายได้จากดอกเบี้ยที่เขาให้มาตามที่เรียกไปนี่นะครับจำนวนมากมาย เรามีเงินล้านหนึ่งได้ตอบแทนมาเป็นจำนวนหมื่นจำนวนแสนที่เกินกว่าต้นทุน นะครับเป็นดอกเบี้ย เราก็เกิดความพึงพอใจ นั่นแหละเราบอกก็ยังไม่เท่ากันกับของดีถึงแม้ว่าของดีนั้นมันจะน้อยกว่า นะครับของไม่ดีนี่ของเลวมันมีมากกว่า เรามีเงินให้คนเขาหยิบยืม แล้วเราก็ไม่ได้อะไร นะครับจากการที่ให้เขาหยิบยืมเพราะเขาลำบากยากเข็นเขาตกทุกข์ได้ยากเหมือนกับภาวะปัจจุบันนี้เราก็ให้เขาหยิบยืมไป ถึงเราไม่ได้ผลตอบแทนร้อยละเท่านั้นเท่านี้เราก็ไม่ได้ นะครับคนหนึ่งกินดอกคนที่เขาลำบากเขาก็จำเป็นต้องเสียดอก นะครับสองอย่างนี่ถ้าเรามองดูแล้วเนี่ย ถ้าคนมีเงินที่ต้องการรายได้อย่างเดียวเขาก็พึงพอใจกับรายได้ที่เขาได้มาจากดอกเบี้ย แต่ทว่า อัลลอฮ์บอกว่ามันไม่เท่ากันถึงแม้ว่าสิ่งที่ทำให้ ให้เราได้พึงพอใจเป็นสิ่งที่เลวนั่นนะมันเป็นได้มามากมายเนี่ย นะครับอันนี้เพื่อที่การที่จะให้เราเกิดความเข้าใจก็ตามว่า ตามตามความเข้าใจนะครับ ก็คือ เราจะได้เป็นคนที่ไม่ลุ่มหลงกับจำนวน หรือความสุขสบายที่เป็นของเลว ความสะดวกบนความเลว ความสนุกสนานกับบนสิ่งที่ฮารอม ลักษณะต่างๆเหล่านี้นะครับหรือว่ารูปแบบต่างเหล่านี้อิสลามไม่ส่งเสริม เนื่องมาจากว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีมันจะมากจะทำให้เราได้เกิดความพึงพอใจหรือสนุกสนานหรือทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราเนี่ยมันสบายเหลือเกิน ในเรื่องของการที่เราได้มานี่นะครับ นั่นแหละครับอัลลอฮ์ก็บอกว่ามันไม่เท่ากันถึงแม้ว่าของที่ไม่ดีนั้นมันจะมากมายและทำให้เราพึงพอใจแค่ไหนก็ตามนะครับ เพราะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ยังได้กำชับต่อไปว่าจงยำเกรงต่ออัลลอฮ์เถิดอ่าก็หมายความว่าจงยำเกรงต่อแล้วก็หมายถึงว่าจะต้องรักษา รักษาในการทำความดีเอาไว้ แล้วก็งดเว้นหันหลังให้กับความชั่วถึงแม้ว่าความชั่วนั้นจะมากมาย นะครับอย่างที่สิ่งเป็นสิ่งที่ล่อใจพวกเราทุกวันนี้เราจะเห็นได้ว่า บางคนก็ บางคนที่ถามว่าทำไมคนร่ำรวยแล้วยังต้องมีการฉ้อฉลต้องมีการคดโกง ก็นั่นแหละครับ การที่เขาเห็นอะไรมากมายที่เขาได้มาด้วยการคดโกง เขาได้มาด้วยความที่ บนทุกข์ยากลำบากของคนอื่นเขานั่น เขาก็ยังถือว่าเขานั้น ทำสิ่งให้เขาเกิดความพึงพอใจ ถ้าพึงพอใจบนสิ่งที่คนอื่นเขาลำบากอย่างนี้จะมากมายแค่ไหนก็ตามก็ยังไม่ถือกับยังไม่เท่ากันกับเรื่องที่ทำความดีถึงแม้ว่าจะเล็กน้อย นั่นมันก็เป็นสิ่งที่ยังดีกว่านะครับฉะนั้นอัลลอฮ์จึงสั่งว่าจงยำเกรงต่ออัลลอฮ์เถิดผู้มีสติปัญญาทั้งหลาย ฉะนั้นในเรื่องอย่างนี้นะครับคนที่มีสติปัญญาเท่านั้นที่คิดได้นะครับ คนถ้าหากว่าคิดไม่ได้นะก็จะพูดกันตรงๆก็คือคนขาดสตินั่นเอง คนขาดสตินั่นเอง คนหนึ่ง เล่นการพนัน หามรุ่งหามค่ำ โอ้ยได้เงินทองมามากมาย นะครับได้มาจำนวนหมื่นจำนวนแสนช่วงระยะเวลาไม่ข้ามไม่ทันค่ำคืนซื้อหวยเบอร์ นะครับ ช่วงระยะเวลาไม่กี่วัน ก็ถูกรางวัลมาได้มาจำนวนมากเท่านั้นเท่านี้ ถึงแม้ว่าทำให้เขานี่พึงพอใจแค่ไหนก็ตามมันก็ยังไม่เท่ากันในเรื่องดี ถ้าเขาเอาเวลาเหล่านั้น เอามาเยี่ยมเยียน คนยากคนจนนะครับ เอาเงินทองที่เอาไป เล่นการพนันที่ว่าได้มามากแค่ไหนก็ตาม แต่ที่เอาไปลงทุนเล่นกันนั้นเอามาให้กับคนยากคนจนบริจาคหรือว่าเอามาช่วยเหลือ เด็กกำพร้าที่ด้อยโอกาส นั่นยังดีกว่านะครับถึงแม้ว่าเราจะหยิบยื่นให้เพียงไม่มากนะครับ อันนี้นะครับ ถ้าหากว่า เราเป็นผู้มีสติปัญญาและก็เรานี่สามารถที่จะ แสดงออกถึงความยำเกรงได้นะครับก็เพื่อที่ว่าพวกเจ้านั้นจะได้รับความสำเร็จ คนเรานะครับความสำเร็จไม่ได้อยู่ที่ว่าเราได้มามาก ความสำเร็จไม่ได้อยู่ตรงที่ว่าเรานี่มีเหมือนอ่าไม่เหมือนกับคนอื่นที่เขามีเรามีมากกว่าคนอื่นเขามีไม่ใช่อยู่ตรงนั้น แต่ความสำเร็จเนี่ยนะครับอยู่ตรงที่ว่าเราทำถูกหรือไม่ถูก ถ้าหากว่าเราทำถูกแน่นอนเหลือเกินจะมากหรือจะน้อยเราก็ถือว่าเราได้แล้ว แน่นอน คนทำความดีนั้นน่ะถึงแม้ว่าเขาจะทำเพียงเล็กน้อย แต่เขาก็ยังได้สิ่งที่ดีมา แต่คนทำในสิ่งที่ไม่ดีนั้นน่ะถามว่าเขาจะกอบโกยสิ่งที่ไม่ดีมากแค่ไหนก็ตามเขาจะแบกอยู่ตลอดเวลาว่าของที่เขาได้มาเนี่ยทำให้เขาเนี่ยเกิดความ หมายถึงว่าพึงพอใจอย่างนั้นอย่างนี้แต่เป็นสิ่งที่ ไม่ได้เป็นความดีถามว่าเขานั้นจะอยู่อย่างผู้ที่มีความสงบสุขได้ไหมไม่ได้นะครับฉะนั้นในเรื่องอย่างนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ได้กล่าวในอัลกุรอานว่า วะกุลูมิมมารอซะกอกุมุลลอฮุฮาลาลันฏอยยิบะ วัตตักุลลอฮัลลซีอันตุมบิฮิมุมินูน และพวกเจ้าจงบริโภคสิ่งที่อนุมัติที่ดีๆ จากสิ่งที่อัลลอฮ์ได้ทรงให้เป็นปัจจัยยังชีพแก่พวกเจ้า และพึงยำเกรงต่ออัลลอฮ์ผู้ที่ ผู้ซึ่งพวกเจ้าเป็นผู้ศรัทธาต่อพระองค์เถิด จากอายะอัลกุรอานอายะนี้นะครับ อัลลอฮ์ไม่ได้ห้ามในเรื่องของการบริโภค แต่ถ้าการบริโภคนั้นต้องเป็นสิ่งที่ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงอนุมัติ นี่นะครับลักษณะของการที่เรา จะหามาบริโภคเราหาสิ่งที่ดีที่ถูกต้องมาบริโภควันหนึ่งเราอาจจะอิ่มบ้าง บางวันเราอาจจะหิวบ้าง แต่สิ่งที่เราบริโภคไปนั้นเป็นสิ่งที่ฮาลาลตอยยิบันแล้วก็มีคุณค่าทางอาหารนะครับเราก็คัดสรรเลือกในสิ่งที่ดี ถ้าเป็นเช่นนี้นะครับแน่นอนเหลือเกินเราจะเลือกคบใคร เราจะต้องเป็นคนที่รู้จักว่าเรานี้ เมื่อคบกันแล้วเนี่ยหมายถึงว่าเราจะต้องเป็นผู้ที่หยิบยื่นสิ่งที่ฮาลาลให้ซึ่งกันและกัน นะครับอันนี้เราก็จะได้รับประโยชน์จากการที่เราคบค้าสมาคมกันและเราก็จะเป็นผู้ที่หยิบยื่นสิ่งที่ฮาลาลให้ซึ่งกันและกันตรงนี้จะเป็นความภูมิใจในการดำเนินชีวิตและจะมีความสงบสุขและจะมีความรักใคร่ปรองดองกัน แม้กระทั่งคนในครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกนะครับ เรารู้จักในเรื่องของการที่จะบริโภค ในของที่ฮาลาล พ่อจะซื้อกับข้าวมาก็ดูกับข้าวชนิดไหนที่ฮาลาลแม่จะจ่ายตลาดจะซื้อกับข้าวมาก็ดูชนิดไหนที่ฮาลาล แล้วก็ในลูกๆก็เช่นเดียวกันจะบริโภคอะไรก็จะต้องดูว่าเป็นของฮาลาลหรือไม่ ถ้าเป็นของฮาลาลแล้วแน่นอนเหลือเกินมันมีคุณค่ามันมี สิ่งที่ดีงามที่จะทำให้ร่างกายเราเจริญเติบโตแล้วก็เป็นผู้ที่มีความ มั่นคง ในเรื่องการดำเนินชีวิตนะครับ แล้วก็อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกต่อไปว่า วัตตะกุลลอฮะพวกเจ้าจงยำเกรงต่ออัลลอฮ์อัลลซีอันตุมบิฮิมุมินูน อัลลอฮ์เป็นผู้ที่พวกผู้ศรัทธาทั้งหลายนั้น เป็นผู้ที่มีความศรัทธาต่อพระองค์ฉะนั้นตรงนี้นะครับอยากจะได้นำเรียนกับทุกท่านว่า เราอย่าเห็นกับสิ่งที่ ทำให้เกิดความพึงพอใจอย่างเดียว เราจะต้องคำนึงถึงว่าเราจะต้องเป็นผู้ที่ใฝ่หาว่าสิ่งนั้น จะเล็กน้อยหรือว่าจะมากมายแค่ไหน จุดหลักเลยก็คือความถูกต้องคือเป็นสิ่งที่ฮาลาลที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงประทานให้มา ไม่ใช่เอาปริมาณ หรือความสะดวกความสบายมาเป็นที่ตั้งแต่เอาความถูกต้องมาเป็นที่ตั้งนะครับเราจะ บริโภคอาหารชนิดหนึ่งเราจะต้องคำนึงถึงว่าตัวของอาหารนั้นฮาลาลหรือไม่ ถ้าเราคำนึงถึงจุดหลักเลยก็คือสิ่งที่เราจะบริโภคนั้นตัวของอาหารฮาลาลทางที่มาฮาลาลแล้วก็ในเรื่องของการที่จะแปรรูปนั่นก็ฮาลาล ไม่ผสมปนเปกับสิ่งสกปรกตามหลักการศาสนาแล้วก็เป็นของดีมีประโยชน์ก็สรุปว่า เราเนี่ยสามารถที่จะบริโภคอย่างภาคภูมิใจโดยที่ว่าจะมากหรือจะน้อยก็ตามนะครับฉะนั้นขอให้เรานี่นะครับ เอาจุดหลักและก็คือความถูกต้องเป็นสิ่งที่ดีงามที่พระองค์ทรงประทานให้ แต่เราจงอย่าเอาปริมาณ ในรูปแบบที่ว่าเอาอารมณ์ของเราเป็นที่ตั้งว่าเราพอใจหรือไม่พอใจไม่ใช่ตรงนั้น เอาตรงที่ว่าอัลลอฮ์ทรงยินดีหรือไม่กับสิ่งที่เราได้มาสิ่งที่เราบริโภคเข้าไปนะครับถ้าเป็นสิ่งที่พระองค์ทรงยินดีเช่นฮาลาลันตอยิบันดังที่พระองค์ได้กล่าวว่าจงบริโภค จากปัจจัยยังชีพที่พระองค์ได้ทรงประทานให้กับพวกเจ้านั้นเป็นสิ่งที่อนุมัติก็คืออันนี้เป็นไปตาม พระประสงค์ของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอันนี้ฮาลาล ตอยยิบันและเป็นสิ่งที่ดีฉะนั้นเราจะต้องคำนึงถึงตรงนี้เป็นจุดไม่ได้คำนึงถึงค่านิยม ไม่ได้คำนึงถึงในเรื่องของปริมาณและก็ไม่ได้คำนึงถึงในเรื่องของรสชาติอย่างเดียวหรือสีสันอย่างเดียวนะครับเราจะต้องเป็นคนที่รู้คุณค่า อย่าเป็นคนที่เอาแต่ ตามค่านิยมนะครับฉะนั้นตามค่านิยมเนี่ยมันมันเรื่อง ไม่มีที่ สิ้นสุดนะครับบางคนค่านิยมบางคนค่านิยมเรื่องสี ค่านิยมในเรื่องของรสชาติ ค่านิยมในเรื่องของ ชื่อของอาหาร ก็หมายถึงว่าไม่มีที่สิ้นสุดนะครับแล้วก็ไม่มีอะไรที่แน่นอน แต่เราจะต้องเป็นคนที่ มี จุดมุ่งหมายในการที่จะบริโภคอะไรนั่นก็คือฮาลาลันตอยยิบัน นะครับดังที่เราได้กล่าวในโอกาสตรงนี้เลยครับจะมากหรือจะน้อยนั้นเรายินดีอยู่เสมอ เราไม่ใช่ยินดีกับปริมาณ ในเมื่อสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ถ้าสิ่งที่ไม่ถูกต้องจะมีมากมายแค่ไหนท่วมหัวเราก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปเกี่ยวข้องได้นะครับแล้วก็มันก็จะไม่เท่ากันถึงแม้ว่าสิ่งที่ดีนั้นจะเพียงเล็กน้อยก็ตามจึงขอฝากกับทุกท่านว่าเราจะต้องเป็นคนที่ไม่ ละโมบแล้วก็ไม่หลงไหล ในกับสิ่งที่เราเห็นว่าเป็นจำนวนมากจะทำให้เราเกิดความสุขความสบายท่านจงไม่มี คงไม่มีในเรื่องของการที่ว่า ให้เงินไปลงทุนเท่านี้เราจะได้อีกสองเท่าสามเท่าตัว ความละโมบในรูปแบบที่ว่าเขาเอาไปออกดอกเบี้ยหรือเอาไปอะไรก็ตาม เราก็หลงไหลกับเรื่องเหล่านี้ แน่นอนเหลือเกินเราก็จะเป็นผู้ที่ ถูกหลอกแล้วก็เป็นผู้ที่ขาดทุนในที่สุดนะครับก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
In the world, the wider world, Islam is here for us. In the world, the wider world, Islam is here for us. In the world, the wider world, Islam is here for us.